เนี่ยมันคืออะไร ฮอยมีคนมาเก็บแล้วจ้า อันนี้ ไหนจ๊ะน้องลิน เออ นี่ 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 ขึ้นมาทางพี้เด้อ เฮาสิย่างขึ้นไปทางพุ้น โอ้ย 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 สิย่างเบิ่งเห็ดก่อนจ้า เพื่อมัน ป๊าด เจอแล้วน้องลินจ๋า เธอ เธอเอ๋ย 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 หลายมาก อ่ะ นี่เด้อ หนึ่ง สองหม่องนะจ๊ะ โอ้ย เห็ดผึ้งหวานผึ้งขาลายก็มีจ้า ป๊าดพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว ป๊าด ลิน ลินเอ้ย ปาดติโทอีหล่าเอ้ย สิเก็บปานใดบัดที่นี่ พี่น้อง ฮะ ยังไม่ได้เก็บ อันนี้คือจังบ่มีทันมีคนมาเห็นพี่น้อง บานคักบานแน่ อู้ อันนี้ ป๊าดติโทจ้า งามแท้งามว่ายังวะ งามคักจ้า ป๊าดพี่น้อง เอา ไม่ต้องไปไหน อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ย เก็บจะเก็บ เก็บ ปู๊ด ลินเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย เฮาอันไปเก็บแต่ข้างใน ข้างนี้จ้า ข้างในเราไม่ได้มาแหม จ้ะ จ้ะ โอ้ ว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัว พุ้นอีกอะ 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 โอ้ ป๊าด งามจ้า เอาบัดที่นี่ อยู่แต่หม่องนี้แหละ อยู่แต่หม่องนี้ อยู่แต่หม่องนี้ ป๊าด เบิ่ง ผึ้งขาลายก็มีจ้ะพี่น้อง ผึ้งขาลายก็เยอะ แล้วแต่น้องว่าเขาสิเอาบ่ Pa ya เอา สิเอาอยู่ เอาดอกตะมุตะมิตุบๆ พุ้นล่ะ ป๊าด โอ้ หม่องนั่นถ่ายให้เบิ่งไป เรื่องนะ เอา รับเหมาเด้อ รับเหมา รับเหมา <laughs> พี่น้อง พ้อหม่องแล้วก็ลืมตะกร้าจ้า ลืมตะกร้า ขอเต้นใส่หน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องมาถ่ายก่อน ป๊าดพี่น้อง แคปก่อน แคปก่อนจ้า แคปก่อนนะจ้า หลายแฮง หม่องนี้บ่มีคนเห็นจ้า เดี๋ยวจะเก็บให้ดูเด้อจ้า รอให้น้องมาถ่ายก่อน